วันนี้มาเปิด มะม่วงที่เราเสียบไว้นะครับ อันนี้ มะม่วงที่เราเสียบไว้ อันนี้เป็นพันธุ์เบาใต้นะครับ ที่เสียบไว้19 20 วันครับ นี่สิ20 วันพอดี นี่เสียบไว้ กำลังแตกเต็มเลย นี่เราลองเอามาหนึ่งต้น อันนี้คือพันธุ์เบาใต้นะฮะ แตกแล้ว นะฮะ แตกยอดแล้วครับ แสดงว่าแผลติดแล้วครับ นี่ อันนี้ พันธุ์ ผิงกั่วเหวิน อันนี้พันธุ์ งาช้างแดง <laughs> นี่เบาใต้อีก นี่กำลังแตกยอดเหมือนกัน นะใช้ได้ นี่กำลังแตกยอดเหมือนกัน เนี่ย20 วัน แผลติดแล้วนี่ แต่ยังไม่สนิทดีเท่าไหร่ครับ แต่ถือว่าติดแล้ว เนี่ยติดแล้วครับ แต่ว่ายังไม่สนิทเท่าไหร่ เนี่ย ถ้าให้ดี ถ้าให้มั่นใจฮะ ต้อง เอาไว้อีกสัก10 วันครับ ให้ได้1 เดือนนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นขั้นทดลองนะครับ เป็นขั้นทดลองดูเฉยๆว่า20 วันเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเค ครับ ขอบคุณครับ